ระทึกไฟไหม้โรงงานนางเอกพลอยภัทรากร โชคดีไม่ลามไปถึงบ้านค่ะทำเอานางเอกสาวพลอยภัทรากรตั้งสุภกุลออกอาการอกสั่นขวัญแขวนเลยล่ะค่ะเมื่อจู่ๆเกิดไฟไหม้ที่โรงงานของเธอที่บ้านโดยสาวพลอยได้เผยภาพของกลุ่มควันสีดำขนาดใหญ่ซึ่งเป็นภาพจากบ้านของเธออยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ผ่านอินสตาแกรมค่ะโดยเธอโพสต์เอาไว้ดังนี้ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะตอนนี้ไฟดับแล้วคุณย่ากับทุกคนในครอบครัวปลอดภัยดีค่ะไฟไหม้ในส่วนที่เป็นโรงงานเหล็กกับโกดังเก็บของไฟไม่ลามเข้าถึงบ้านขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่มาช่วยดูแลนะคะใครผ่านกรโลหกิจบ้านพลอยที่เชียงใหม่ส่งกำลังใจไปให้คุณย่าด้วยเนอะแต่บ่ต้องเข้าไปหาคุณย่ากลัวโควิดเจ้าทางด้านเพื่อนพ้องในวงการและบรรดาแฟนคลับต่างส่งกำลังใจให้เธอกันเพียบทางทีมงานก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของสาวพลอยด้วยค่ะ